ครับตอนนี้ มาฮอดตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐคือเก่าพี่น้องฝั่งโขง ผลก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมาแล้วก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆพาไปเบิ่งของสินค้าบ้านเฮาบัดนี้ สินค้าบ้านเฮา ว้ายสุดหล่อมาข้อตกจังไหน หือ อืมขี้รอขี้ปม ขี้รอขี้ปมขี้รอขี้ปม อันนี้ตัวต่อนะครับตัวต่อ นั่นตัวคนพี่น้อง มันนี่คือหน้าบทตะเย่หน้าบทเทปะเลย
อยากให้ลูก
โอ๊ยมาสอนมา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 พอใส่มามา เนี่ยบ่มี
แม่ยี่สิบก็สิบ
มันมาสอบอ่ะลูกมาสอบอ่ะ ไม่ไม่ครบเลย อันนี้สิบ อันนี้ สิบเก้า ครับก่อนลูก บอลมาบอลมา สิบเก้าบาทเอามาอีกบาทหนึ่งเดี๋ยวจะหาอยู่ไม่มีนะไปขอแม่บาทหนึ่งเร็ว แม่ขอบาทหนึ่งแม่
เงินก็มี เงินนั่น
หาว่าเห็น หาเป็นครับต้องมีครับนะลูกต้องมี
แม่น่ะแม่สิบ่เอามานำ
แมน
ขนมก็ซื้อมากินเมื่อกี้นี่
เอาไปซื้อล่ะ
ข้าวนี่ก็ซื้อให้กิน
เอาบ่เอา เหรียญบ่เอา คือคักใช่ป่ะ
เออจะอยู่ไส
บ่เอาเหรียญ
อยู่ไทยนี่ บ่เขาเอาเห็ดกับ
อันมามีอันมามี บ่มีแบงค์ย่อยพอดี อย่ามากวนแม่ไปอย่ามากวนแม่ไป ให้แม่ขายของอย่ามากวนแม่ เดี๋ยวแม่สิบ่ยิ้มได้ใส่กล้องพ่อใหญ่ได้นั่น โอ้ยตายละ
อันโซ่ไปเด้
คือตายละจริง
ไม่เสียกันคอยบ่ได้อันบริหารอีก
เอามันคือติงบ่ติงเนี่ยติงติงจังซั่น เอา
ฮัลโหล
เอาหัวนี้กินหรอ
อันอันอันเฮ็ดจักโลก็
มันคือบ่ติง
เฮ็ดโลสามขีดบ่
บ่ติงจักโตพี่น้องเอ้ย บ่ติงมันนอนแต่ไหนมันนอนมันนอนมันนอน
เออโลสามขีด
มันนอนอยู่บ่ได้มันนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยสิไล่เบิ่ง
มันบ่ได้ตายพี่น้องมันนอนครับมันนอนมันนอน อากาศมันเย็นมันนอน ตะวันตะวัน บ่าวตะวัน ลืมแล้วบ่ ลืม <laughs>
ว่าที่อันนี้เนาะเขาที่โอนให้ป๋าเจอหา หาตัวไทยลูกบ่เห็น
<laughs> บอก ขอบคุณครับ
ว่าที่โอนให้ป๋าที่จังว่าผมถ่ายไว้นะหาลูกบ่เห็น
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนะให้ละร้อยแปดสิบเด้อเฮ็ดนั่น
โอ้บ่เป็นหยังดอก
บอกที่รอเล่าได้จักโตให้เราโตละ
ตลาดบ้านลำจานพี่น้อง มีหลายๆอย่าง สินค้าบ้านเฮา สินค้าบ้านเฮาสินค้าพื้นบ้าน หลายหลากเนาะครับ
ปลาก็บ่ให้ได้จักสามตัว
เนาะเออพ่อใหญ่นั่นถือตั้งสาม เป็นสาเป็นเศร้า ร้อยตัวบักกว่าบางร้อยใบมั้งพ่อใหญ่นั่น เจ้าที่อันอบตแม่ เพิ่นหาสามหนึ่งเบิดทุกแผงเลยได้เบิดแท้ ได้เบิดแท้ เขาผู้สูงๆนั่นน่ะ
โอ้เราถือร้อยกว่าใบ
ว้ายเราก็ไปพุ่นแล้ว เขาว่าบ่ เราหามาทุกแผงเด้ หาทุกแผง มื้อนี้แม่ค้าได้กิโลมันนอนหลับพี่น้อง
แต่อย่าว่าที่รอข่อยนอนรับที่หลัง จังไรเพิ่นสิบ่มาซื้อได้
มันเป็นบางโตบ่ได้นอนทุกตัวดอกกำลังก็ได้ เอาคือเปลี่ยนอ๋อมันบ่ใส่ ทิ่มเด้อถุงมันน่ะทิ่มจะไปไหน
หือ
ถุงทิ่มจะเปลี่ยนแล้วน่ะ
บ่ข่อยเอาไปใส่ใหม่
เอาไปล้างใหม่
อืม
มันเป็นหยังจะได้เงินบ่
ไม่สอข่อยนี่แหละ
อย่ามากวนแม่หรอกนี้นี่ไปเพราะแม่สิขายของ
แม่นี่แหละค่ะเบิ่งแน่อันลูกเขาล่ะไปเล่นอยู่ผู้
ไปเล่นน้ำหมู่ไป
อยู่ศาลาผลลูกลูกข่อยน่ะมากวนข่อย
อืม มาเอาหวย แล้วมาพ้อผู้สาวกำลังอารมณ์เสีย อันนี้ก็นอนหลับหลายตัว มันบ่ตื่นพุ่น
เป็นหยัง เออบ่ตื่น
ใช้ซ่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แม่ใส่งานอยู่
ซ่อนหยัง มันมีซ่อนเล็กบอยอยู่ในถ้วยนะ
บ่บ่บ่มันจะซ่อนยางเอาไปกินทั้งกะยาแล้วไปเอาติ
บ่
แม่หยังเฮีย
แต่ละแพงเอาไปไปใส่
บ่ทันมามามื้อแลง
บ่ทันมาจังใดมาหยัง
บ่มากวนเจ้าอืม
มาไทยอันจะปล่อย
เอาขอยว่ามันจะมาอัน
ปล่อยมันแลนที่ละแมม
ขายบ่แม่นดอก
มาเอาหวย
มึงก็เป็นพรีเซนเตอร์ไล่คุก
บ่บ่บ่มื้อนี้เมื่อยเมื่อยไหล
มาเอาหวยมาเอาหวย เอาปลาหยังนะ ปลากดบ่ อ๋อปลากดโอ้ยพี่น้องลืมเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวถามสุดท้ายสุดท้ายร้อยเดียว
จ้างามงามงาม
ใหม่ๆเลยครับเนี่ย ใหม่ๆเลยขึ้นจากโขงใหม่ๆจากฝั่งโขงใหม่ๆแล้วหัวหน้าปรากฏได้ไหมเนี่ย
ปรากฏ
น้ำโขงแท้ๆเลยครับ ขึ้นใหม่ๆเลยกำลัง กำลังพงาบพงาบอยู่ เห็นสองสาวแล้วกำลังเพิ่นบอกกันอย่างสองสาว สองสาว
มาถ่ายรูปจังไดเนาะหั่น ตาเหลือหน่อยว่ะ
ผู้สาวเหลือหน่อยแล้ว สามารถจากตะการพืชผลด้วยนะ สาวตะการพืชผล ขมเหลาแซ่บพี่น้องขมเหลาแซ่บขึ้นซื้อลือชาต้องตะการพืชผลเท่านั้น เอาเราไปเบิ่งสั่น เราปิดไปสั่น ขมเหลาเราปิดไปแล้วอย่ามันมันแข็งเราปิดไปแล้ววะ <laughs> อย่ามันแข็งแล้ววะ เห็นไพ่นะเห็นไหมพี่หลอก <laughs> พิธีพ่อค้าแม่ขาย ตลาดลานลูกจานพี่น้องยังบ่เข้าไปในเลย วิถีพ่อค้าแม่ขายโอ้ยมัน มัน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  มัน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 เทียนมันเทียน นี่ยังสด ของสดบ่ กำลังเบิ่งเห็ดป้าดพี่น้อง
จ้า
เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็ดกระเพาะก็มี ยังหลงเหลืออยู่เห็ดเพาะก็ได้
หลงเหลืออยู่
เห็ดเพาะยังหลงเหลืออยู่
เฮ็ดขอเฮ็ดละโงกด้วยค่ะ
หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ตัวเผิ่งเพิ่นเอา เอาไฟลวกเอา มันได้ดำ
แม่กี่ร้อยใช่ไหมแม่
ไฟ อยากฟังเสียงแม่ค้าเด้เหรอ
สดสวยๆเลยค่ะ
<laughs> อิหยังเสือคนเรือนบัตรของอ๋อ
ของสดค่ะ
ตอของสดโอ้พี่น้องเบิ่ง
งามเลยค่ะ มาใหม่ๆค่ะ
ปาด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 
รับประกันสดค่ะ
<laughs>
สดและสวยมากเลย
ของแท้ป้าดบ่เป็นเป็นโตอยู่ แม่ค้าเราบ่ย้านพี่น้องเราเราชินแล้วกับตอตัวตอ เต้นดงดง เออยังไม่เคยยังบ่ต่ออีกเดียว
มันเลยต่อยแม่ค้า ต่อยแม่ค้าแม่ค้า
เอาแม่ที่รัก โอ้ผู้ใดถามหาสามสอง
โอ้ยว่าสิเอาให้อาของเจ้าของเบิด
อ๋อ เขาจองตั้งเมื่อแรกคุณตัว
เขาบ่ได้จองแล้วข่อยมาเบิดอยู่นี่
อืม อืม
กับเขาจอง
ถั่วตอถั่วตอพี่น้อง อุ้ย เออ
สามหนึ่ง
ก็ได้ขายดีใส่เฮีย
คุณครับ
ปาดปาดปาดสิเบิดแล้วเว้ย
ครับโอ้ยสิเบิดแล้วแล้ววะ
ยังสิสิเบิดแล้ว
มันกำลังว่างแปลงลงสิเบิดแล้ว
ผู้น่ะวางหลายแล้วพุ่นน่ะเบิ่ง
ถู เบิด
วางหลายแล้ว
จ้า
เพิ่นมาก่อนเฮาพุ่นน่ะว่างหลายพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะ
สามสองป้าขายเบิดแล้วสามสอง โอ้ยเอาขนมให้ลูกสาว
มันคือมานำเขาแต่หมาเนี่ย โอ้ยจะเป็นมานำแท้เนาะหมาเนี่ยเนาะ มันนำหยังฮะ
ทายให้ที่ละป้า
ฮะ
ป้าต้องสอนเลยมาทาย
มันคือนำมีเขาดอกก็ได้นะฮะมึงดูมึงดู
น่าหิวหิวอาจารย์หิว้
โอ ยตาย
อ่าหิวเลยนะกินเลยนะ
เออ
ให้กินเลยนะ ว่าสันนะเจ้เอ้ยเบิ่งเด้อล่ะ
เนาะ
ให้กินแน่ ว่าสัน
เป็นตาสั่งเนาะ
มานอนถ่าหลายมื้อแล้วว่าสันบ่เห็นมา
นำก็ดอกก็ได้ อืมมันอยากพี่น้องมันอยากมันเคยได้กินนำ อืมมันขอขออยู่ขอกินโอ้ยเลยต้นซาดเลย หมาจรจัดจักหมาผู้ใด จักหมาผู้ใด นี่พี่น้องเบิ่ง แม่ค้าบ้านเฮาพี่น้องหาเองขายเอง ขยัน คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก เงินบ่ขาดมือเยอะๆนี้ปล่อยปล่อยนี้ละถอยถอยถอยอย่าของเพิ่น
สิ้นสิ้น
ยับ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 
เหยียบจิรอแม่สิ้น
เฮ็ดเพิ่งแบบอย่างงามพี่น้อง โอ้ย ฝีมือฝีมือฝีมือ อ่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามด้วยขอฝากแนวฝากตัวช่องน้อยๆนะครับผม เราบังคลิปใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ